โอ้โหแดด เจ้าช่วยกล้วยหัก แดดอะไรขนาดนี้ครับ <laughs> หาอะไรกินหน่อยครับมื้อกลางวัน โนโซมิ มี พระพรหมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แดดร้อนเลย แดดแรงอยู่นะครับอย่าไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าอ้วนดีกว่าครับ กินก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าอ้วนตอนมื้อกลางวันแบบนี้คนจะเยอะไหม ซอยประชาอุทิศ90ครับ กินก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าอ้วนตรงนี้นะครับ สูตรดั้งเดิมอยุธยา มื้อกลางวัน คนเยอะไหม เรือจ่าอ้วนอยุธยาครับโอ้คนเยอะจัง อร่อยไม่ต้องปรุง โอ้ร้อนครับ แดดแรงมากเลยหน้ามืด เดินมาแค่นี้เองนะเนี่ย ซอยประชาอุทิศ90กับ ก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าอ้วนสูตรดั้งเดิมจากอยุธยา หน้าร้อนๆแบบนี้ เอสเนี่ยครับ มาแววมาแวว อร่อยไม่ต้องปรุงครับก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าอ้วน สูตรดั้งเดิมจากอยุธยาครับ อร่อยไม่ต้องปรุงเขาบอก กินแล้วก็ไปครับ โอ้โห กินเผ็ดๆร้อนๆมาเจออากาศร้อนๆครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ จ่าอ้วนครับ ประชาอุทิศ ซอยประชาอุทิศครับ แดดแรงมากๆ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนครับ กินเสร็จแล้วก็ไป ทั้งเผ็ดทั้งร้อนครับ ข้างถนน เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย ดังสนั่นหวั่นไหวเลย มื้อกลางวันครับ เที่ยงครึ่งแดดยังกันนรก สุด กินเสร็จแล้ว มารอที่รถครับ แดดแรงๆแบบนี้ไม่ไหว เดี๋ยวเป็นลม แดดแรงแดดแรง กินก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าอ้วน มื้อกลางวันครับซอยประชาอุทิศ90โอ้โห แดดจริงแดดจริงครับ ขอสตาร์ทรถเปิดแอร์ก่อนครับแป๊บหนึ่ง มากินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ พาเพื่อนๆมากินมื้อกลางวันก๋วยเตี๋ยวเรือจ่าอ้วน ซอยประชาอุทิศ90ครับ ร้อนมากวันนี้ ไม่ใช่แค่วันนี้ร้อนทุกวันแหละหน้านี้ <laughs> แดดจริงๆ กินก๋วยเตี๋ยวเรือในซอยประชาอุทิศ90ครับอันนี้มาจอดรถในโครงการโนโซมิ นะครับโนโซมิ จอดรถในนี้ครับ เพราะว่าหน้าร้านไม่มีที่จอด มัน พื้นที่มันเล็ก ซีซาร์จี๊ดจ๊าดดีครับก๋วยเตี๋ยวเรืออากาศร้อนๆแบบนี้ จัดไปครับทุกคน บ๊ายบาย